ค่ะ
กลับมา
มาติดตามกันต่อกับเรื่องของการปฏิรูปพลังงานนะคะ วันนี้คุณวีระสมความคิดค่ะ ตัวแทนจากภาคประชาชน แล้วก็มีคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะ ได้มีการยื่นหนังสือเรียกร้องถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ถึงกรณีที่นายปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในเวทีปฏิรูปพลังงาน โดยกลุ่มเวทีปฏิรูปพลังงานยืนยันนะคะว่าทางกลุ่มนั้นไม่ได้เห็นพ้องกับผลสรุปของเวทีเสวนากับนายปิยะสวัสดิ์เพราะเป็นเพียงการสื่อสารเพียงด้านเดียวและไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนมาโต้แย้ง ทางกลุ่มก็เลยเดินทางมาเสนอแนวทางปฏิรูปที่เป็นประเด็นเร่งด่วนต่อนายกค่ะ แล้วก็เน้นให้ทางปตท.ส่งคืนท่อก๊าซโรงแยกก๊าซและสาธารณสมบัติทั้งหมดก่อนแปรรูป ส่งให้กระทรวงการคลัง และให้ยกเลิกมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ที่แบ่งแยกท่อก๊าซของปตท.มาตั้งบริษัทใหม่รวมถึงปรับโครงสร้างราคา LPG แล้วก็ NGV และปลดหนี้กองทุนน้ำมัน เพื่อความเป็นธรรมของทุกส่วน โดยให้ลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน รวมถึงลดราคาน้ำมันทุกชนิด ซึ่งรัฐบาลควรมีความชัดเจนในเรื่องของกองทุนที่ไปอุดหนุน และศึกษาโครงสร้างราคา LPG ใหม่ทั้งระบบ นอกจากนี้ขอให้แก้ไขปัญหาระบบธรรมาภิบาลในการจัดการพลังงานแห่งชาติ ให้มีบทลงโทษกับข้าราชการและกรรมการด้านพลังงานชุดต่างๆ ห้ามมีผลประโยชน์ทับซ้อนเด็ดขาด และตรวจสอบปริมาณพลังงานน้ำมันดิบทุกหลุมเพื่อความโปร่งใส และป้องกันการรั่วไหลของปิโตรเลียมค่ะ
คือเรื่องพลังงานเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องท่าทีกันอยู่ เมื่อไหร่ที่สามารถปรับท่าทีให้มันสร้างสรรค์ขึ้นได้เนี่ยการเคลื่อนไปด้วยกันทั้งระบบเนี่ยมันจะเกิดขึ้น นี่ถ้าเราดูจากเวทีที่หลวงปู่ท่านทำครั้งที่สองเนี่ยมันเรียกว่ามันกลับไปแตกกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนอะไรเป็นยุทธศาสตร์ได้ จึงต้องเกิดข้อเรียกร้องย่อยๆแบบนี้ และจากกลุ่มย่อยๆ กลุ่มโน้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อยู่นะครับ เรื่องพลังงานนั้นต้องมีใจที่จะชักชวนกันไปสู่ทางออก แม้ว่าข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็วิธีการที่แต่ละคนอยากเห็นจะไม่ตรงกันเนี่ย แต่เมื่อเรามีเป้าหมายที่จะหาทางออกเหมือนกันเนี่ยเรามาคุยกันในกระบวนการได้ และถ้ามันยังแตกออกเป็นสองฝ่ายเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้สักทีเนี่ยมันต้องมีกลุ่มที่3มานั่งฟังสองฝ่ายนะครับ แล้วเคาะกลุ่มที่3เนี่ยจะต้องเป็นคนเคาะ ไม่งั้นสองฝ่ายเนี่ยไม่มีวันที่จะเป็นเนื้อเดียวกันได้ เป็นน้ำกับน้ำมันอยู่อย่างนั้น แล้วมันจะทำให้เรื่องพลังงานเนี่ยไม่ได้รับการปฏิรูปเสียที เพราะว่ากลุ่มนี้ก็คิดว่าฉันถูก กลุ่มนี้ก็คิดว่าไอ้นั้นผิดต้องเอาแบบนี้ มันจึงไม่จบไงครับนั้นสิ่งที่หลวงปู่ทำท่านเนี่ยคือต้องการจบปัญหา คือเอาเรื่องปฏิรูปไปให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมให้ได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายนี้พูดมาฝ่ายนี้พูดมา ตอนนี้ข้อมูลเนี่ยมันไปรวมอยู่ที่หลวงปู่แล้ว แล้วก็กำลังจะมีเวทีรอบที่3 คราวนี้ฟังจากประชาชนบ้างว่าประชาชนอยากเห็นอะไรต้องการอะไร และท้ายที่สุดเนี่ยจะนำไปสู่แผนของการปฏิรูป ซึ่งจะส่งต่อให้สปช.
แล้วก็คสช.และรัฐบาลเนี่ยเป็นคนตัดสินใจผมว่าก็คงต้องไปกันอย่างนี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะประนีประนอมแล้วก็พยายามจับมือกันเพื่อหาทางออกนะครับแล้วทางออกที่ไม่ตรงกันสองฝ่ายแล้วไม่มีใครลดลงให้กันเลยเนี่ยมันก็ต้องรอให้ฝ่ายที่3เป็นคนรวบรัดตัดความซึ่งในที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ถูกใจทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้เพราะว่าจะไม่มีใครได้ทั้งหมด 100% ตามที่ตนเองออกแบบไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ได้ ทางออกที่เร็วที่สุดเนี่ยต้องลดละละความบาดหมางคลางแคลงใจส่วนตัวกันบ้างนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็ดูเหมือนว่าคลางแคลงใจส่วนตัวเช่นกัน <laughs> คืออย่างนี้คือตอนนี้ฮะ เขามีเรื่องเกี่ยวกับพนักงานจ้างชั่วคราวหรือ
ค่ะ
ครับ
เรียกง่ายๆว่าลูกจ้างชั่วคราวนะครับก็ เริ่มที่จะมีการคิดว่าเอ๊ะ เดี๋ยวสงสัยจะโดนเลิกจ้างประมาณสัก 200,000 กว่าคนนะครับเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่า
ค่ะ
เขาอ้างนะครับเขาอ้างว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังจะขึ้นเงินเดือนให้กับ
ข้าราชการ
ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประมาณร้อยละ8
ค่ะ
ถึง 10ทีนี้พอขึ้นแล้วแต่ไม่ได้ไปเพิ่มในงบไง
อื
คืองบมันไปเท่าเดิมงบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปเท่าเดิม
ม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น พวกข้าราชการพวกลูกจ้างประจำพวกอะไรเขาก็จะได้ขึ้นก่อน
ค่ะ
พอขึ้นเสร็จเงินมันหาย
อื
ครับ
เงินไม่พอว่ามันดึงเงินก็เนี่ยเขาก็ต้องทำด้วยการลดลูกจ้างชั่วคราวหรือปลดออกทีนี้ทางตัวแทนสมาคม
มค่ะ อ๋อ
ลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยเขาก็บอกไม่ไหวนะถ้าอย่างนี้เขาก็บอกเขาก็มาร้องเรียนนะครับวันนี้คุณพิพัฒน์วรสิทธิดำรงนายกสมาคมและสหพันธ์พนักงานท้องถิ่นแห่งประเทศไทยก็เข้ายื่นหนังสือให้คุณประยุทธ์อีกเรียบร้อยอีกหนึ่งอัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอยากให้ติดตาม <laughs> ค่ะก็อยากให้ติดตามความคืบหน้าเรื่องการร้องเรียนนี่แหละค่ะที่อาจจะถูกเลิกจ้างไป
ยาสามัญประจำบ้าน
240,000 กว่าคนเนี่ยนะคะก็อย่างที่พี่โต้เล่าให้ฟังอะค่ะว่าถ้าหากว่ารายรับของอปท.เท่าเดิมแต่ว่าไม่ได้มีการเพิ่มงบเข้ามาเนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับลูกจ้างชั่วคราวที่อาจจะถูกเลิกจ้างก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้รัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหาโดยด่วนเพื่อคืนความสุขสู่ท้องถิ่น
แต่มันไม่น่ามีปัญหานะ คือเงินเท่าเดิมใช่ เพิ่มเงินเดือนลูกจ้างประจำข้าราชการร้อยละ8 กับ 10ใช่แต่ว่าก็ตัดงบท่องเที่ยวออกแล้วนี่
ค่ะ
มันก็คือใช้เงินน้อยลงนี่คือตัดงบท่องเที่ยวตัดงบสร้างตึกอบตใหญ่ๆออกบ้างสิ
ค่ะ อืม
ตัดออกนะก็ลูกจ้างชั่วคราวก็ไม่เดือดร้อนจริงๆ คุณพิพัฒน์ควรจะไปเรียกร้องที่อปทนะเพราะว่ากรุณาทำตามนโยบายคสช.ด้วย
คือ ประเด็นมันเป็นความวิตกกังวลจากข่าวที่ยังไม่ยืนยันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องทำก็คือว่าหาข่าวที่ยืนยันได้ ว่าจะไม่มีการเลิกจ้างลูกจ้างชั่วคราวและท่านต้องให้หลักประกันว่าจะไม่มีการเลิกจ้างจริงๆเพราะสิ่งที่เรียกร้องตอนนี้ยังไม่ได้เรียกร้องเงินเพิ่มด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
แต่ว่ากังวลว่าเฮ้ยเราจะถูกเลิกจ้างหรือไม่เพราะว่าเงินกองกลางของอปทเนี่ยมันลดลงทีนี้ย้อนกลับไปปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยอปทเขาก็เคยร้องเรียนนะครับท่านผู้ชมครับว่าเงินที่เขาควรจะได้เพิ่มซึ่งรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยก็บอกให้เพิ่มนะคือค่อยๆทยอยเพิ่มอำนาจการบริหารและก็งบประมาณไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยไม่ได้เพิ่มให้ตามที่รัฐธรรมนูญเขียนนอกจากไม่เพิ่มแล้วไอ้เงินก้อนที่ให้ไปซึ่งไม่มากยังฝากโครงการของตัวเองให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไปทำเท่ากับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต้องเอาเงินมาเลี้ยงกาฝากไม่ได้เลี้ยงต้นไม้ที่ตัวเองอยากจะปลูกให้แก่ท้องถิ่นของตัวเองคือโครงการที่ตัวเองอยากทำเพราะฉะนั้นปัญหานั้นมันก็เรื้อรังอยู่ว่าในใจของอปทเนี่ยมันมีโครงการที่อยากทำเพื่อท้องถิ่นแล้วยังไม่ได้ทำคราวนี้มาเจอฝากงบนะฝากการเพิ่มค่าแรงอปทอยู่ในงบก้อนเดิมอีกลูกจ้างเขาก็เห็นว่าเอ๊ะดูลาดเราแล้วเนี่ย มันจะมาหวยออกที่พวกฉันคือเลิกจ้างพวกฉันหรือเปล่าก็เลยมาขอความมั่นใจตรงนี้เท่านั้นเอง
อ่า
ค่ะ
ทำให้เขามั่นใจซะก็จบแล้วก็ไปดูว่าในส่วนของงบอปทเนี่ยจะดูให้มันเกิดการกระจายลงสู่ท้องถิ่นอย่างไรได้บ้างนะครับรวมไปถึงแนวทางที่คุณต้นบอกก็คือว่าอบตเองก็ต้องไปอปทเองก็ต้องไปลดว่าโครงการอะไรที่ไม่จำเป็นและมันฟุ่มเฟือยและไม่เกิดประโยชน์ต่อท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องลดลงนะครับ
อืม ครับอ่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่มาเลย
อ๋อมาแล้วล่าสุดค่ะ
มาเลย
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้แหละนะคะท่านบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าตัดงบประมาณคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นงบอุดหนุนทั่วไปอาจจะลดลงในส่วนนั้นแต่งบอุดหนุนเฉพาะกิจยังมีส่วนในเรื่องของผลกระทบจากการตกงานยังไม่ได้คุยกันยืนยันว่างบประมาณที่ถูกต้องต้องมาในลักษณะของงบอุดหนุนเฉพาะกิจซึ่งต้องมีแผนงานโครงการที่สามารถตรวจสอบได้อย่างครอบคลุมแต่ถ้าอยู่ในงบอุดหนุนทั่วไปซึ่งให้เป็นก้อนลงไปเลยนั้นก็จะควบคุมยากอาจจะมีแผนงานที่ไม่สอดคล้องก็เป็นได้แต่ถ้าอยู่ในงบอุดหนุนเฉพาะกิจเยอะก็คงจะเป็นแนวทางที่ดีกับท้องถิ่นโดยตรงอันนี้เป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต้องเป็นไปตามนั้นเพราะผ่านกระบวนการพิจารณาจากสภามาเป็นอย่างดีโดยเน้นที่งบอุดหนุนเฉพาะกิจเพราะสามารถที่จะไปพัฒนาในท้องถิ่นได้ส่วนเรื่องผลกระทบต้องไปศึกษางบอุดหนุนทั่วไปซึ่งอยู่ในหมวดค่าตอบแทนตนคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงค่ะแต่เท่าที่ดูโดยเฉลี่ยงบประจำอยู่ในระดับ 40% ก็เป็นไปตามหลักการก็น่าจะทำให้ทางอปท.ดูแลตัวเองได้ถ้าไม่พอก็ว่ากันเป็นส่วนๆถ้าเรื่องร้องเรียนนั้นก็ขอให้ดูเป็นรายๆองค์การบริหารส่วนตำบลไปซึ่งคงไม่ทั้งหมดจะเหมารวมไม่ได้ค่ะ
ครับ
ชัดเจนแล้วเราต้องเคารพธงชาติแล้วล่ะครับแล้วเดี๋ยว ผ่านจากช่วงคืนความสุขแล้วไม่ใช่เดินหน้าประเทศไทยแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับ